สวัสดีค่ะ คราวที่แล้วเราทำชากะเพรา
ชำ ชำชา
สวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วเราทำชากะเพรากัน วันนี้หนิงมาแนะนำชาดอกมะขาม เมื่อกี้ที่หนิงเก็บมาเนี่ย ก็จะมีทั้งดอกแล้วก็ใบ หนิงว่าดอกมะขามสวยนะ สวยมากเลย สรรพคุณเนี่ย จริงๆแล้วลดความดันโลหิต แต่ถ้าลึกๆจริงๆอ่ะ ให้หาข้อมูลมาอีกทีนะ อันนี้ที่หนิงทราบคร่าวๆ วิธีก็คือเด็ดมาล้างให้สะอาดแค่นั้นเองค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำร้อนใส่ เดี๋ยวใส่ใบชาไปก่อน อันนี้เด็ดไปแล้วมันเล็กๆค่ะไม่เป็นไร เตรียมน้ำผึ้งมาอีกแล้ว เพราะว่า มันก็เนาะกินชารสชาติมันจะ ไม่ค่อยอร่อยอะ อุ้ยสีเปลี่ยนเลย อันนี้เหมือนเดิมค่ะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 นาที คือการให้น้ำร้อนเข้าไปทำปฏิกิริยากับพวกสมุนไพรพวกนี้ใช้เวลาไม่นานมากค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่เหมือนกับชาแห้ง แล้วถ้าจะสังเกตเห็นหนิงจะไม่ได้ทำการล้างชาหรือล้างพวกตัวดอกมะขามหรือใบมะขามล้างน้ำทิ้งไปก่อนหนนึง เพราะว่าอันนี้มันเป็นของสดเราไม่ต้องทำเหมือนกับพวกใบชาแห้งที่ให้ตัวชาต้องตื่นตัวก่อน หรือได้มีการคลายความแห้งแล้วให้มันเริ่มทำงานก่อนนะคะ อันนี้เราก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวรอสัก 2-3 นาทีค่ะ2 นาทีแล้วเราลองเทออก หอมมากเลย หอมพอๆกับชากะเพราเลย ใส่น้ำผึ้งหน่อย กินง่าย หอมหอมมะขามดีด้วยไม่กลิ่นน้ำผึ้งด้วย ออกรสเปรี้ยวแต่ไม่มากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้มะขามแก่ขนาดนี้ค่ะแล้วก็ได้ความหอมของมะขามด้วย อร่อยอ่ะ ถ้ากินกับคุกกี้หรือ ขนมเค้กชิ้นเล็กๆนะอร่อยอร่อย เดี๋ยวข้างหน้าทำชาอย่างอื่นแล้วเรามีขนมด้วยค่ะกินกับขนม